แฟนสาวอัปเดตอาการตะวันฉาย เผยต้องพักยาว 1 ปี หลังดราม่าช็อกเวทีวันลุมพินี เมื่อคืนวันก่อนที่ตะวันฉาย พีเคแสนชัย พลาดท่าโดนเตะจนขาหักพ่ายน็อกไปแบบน่าเสียดายล่าสุด น้องฟิล์มสาวิตาภรรยาคนสวยก็ออกมาอัปเดตอาการผ่านโซเชียลแล้วจ้า ข่าวดีก็คือการผ่าตัดเป็นไปด้วยดี ปลอดภัยหายห่วง แต่ตอนนี้คุณหมอยังให้แอดมิดดูอาการต่ออีก 2 วัน ถึงกลับบ้านได้ไปพักฟื้นต่อยาวๆ ส่วนคำถามที่ทุกคนอยากรู้ว่าจะกลับมาชกได้อีกไหม น้องฟิล์มฟันธงชัดเจนว่าชกได้แน่นอน แต่ต้องรอให้ร่างกายพักฟื้นเต็มร้อย ซึ่งต้องใช้เวลาพักรักษาตัวอย่างน้อย 7 เดือนถึง 1 ปี เลยทีเดียว เรียกว่าเป็นการพักเครื่องครั้งใหญ่ เพื่อรอวันกลับมาทวงบัลลังก์สมศักดิ์ศรี เอาแฟนคลับแม่ยกทั้งหลายส่งกำลังใจให้พ่อหนุ่มหน้ามนคนนี้กันรัวๆ อีกปีเจอกันรับรองว่ากลับมาโหดกว่าเดิมแน่นอน หายเร็วๆนะคะ ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ